Mumgame-shop บริการขายบัตรเติมเงินเกมทุกชนิด และ ไอ ดี เกมออนไลน์ ระบบเติมเงิน auto สะดวกรวดเร็วปลอดภัย รวมไปถึงระบบสุ่มรางวัลเยอะที่สุดในประเทศไทย ครบเครื่องเรื่องเกม ต้อง Mumgame-shop
สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนรวมถึงเด็กเกรียนทั้งหลายที่ด่าสต็อปในเกมด้วยนะครับผมสวัสดีทุกคนเลยเออเป็นไงกันบ้างครับไม่เจอกันทั้งสองสามวันนะครับผมคิดถึงสต็อปไหมแล้ววันนี้เราก็อยู่กันในเกมการีน่าฟีฟายนั่นเองนะครับทุกคนเล่นกันเพลินเลยทีเดียวแต่ว่าอย่าลืมนะครับช่วงนี้เป็นช่วงที่กิจกรรมเยอะมากเพราะฉะนั้นวันนี้สต็อปก็จะมาทำการอัปเดตกิจกรรมใหม่ให้เพื่อนๆรู้กันอีกแล้วนะครับผมมีกิจกรรมใหม่อัปเดตเข้ามาอีกแล้วเออมาดูกันเลยนะครับว่าเป็นกิจกรรมอะไรเนาะคือช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมมันอัพเข้ามาเยอะมากจริงๆนะเพื่อนๆเนี่ย
Okay.
ในธีมของปาร์ตี้กระดูกนะครับตอนนี้ก็อัพเข้ามาอีกสองกิจกรรมแล้วนะครับนั่นก็คือประตูมิติสู่ปาร์ตี้กระดูกกับภารกิจปาร์ตี้กระดูกแล้วก็เลขศูนย์นะครับผมวันนี้ผมจะมาพูดถึงภารกิจตัวนี้นะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยจะบอกก่อนนะครับอันนี้สำหรับสายเติมเกมทั้งหลายนะครับหรือสายสนับสนุนไม่ใช่สายฟาร์มนะครับผมสายฟาร์มนี่กดข้ามไปก่อนนะจ๊ะพวกสายเติมเกมทั้งหลายรู้ไว้ด้วยนะจ๊ะเตรียมเฮกันได้เลยมีกิจกรรมเข้ามาใหม่นั่นก็คือพาบินฟินถึงสวรรค์ มันก็คือร้านค้าลดราคานั่นเองนะครับลดมากสุดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่าถ้าโชคดีนี่อาจจะลดไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมและระยะเวลาการขายของร้านค้าร้านนี้ก็คือ สิบสาม พฤษภาคมนะครับผมถึง สิบเก้า พฤษภาคมนั่นเองเวลาเยอะมากนะครับผมเดี๋ยวกดเข้าไปดูดีกว่านะว่ามันขายอะไรโหลดยังวะคือตอนที่ผมเข้าครั้งแรกอะครับมันยังไม่โหลดนะครับแต่ว่าตอนนี้ผ่านมาสองชั่วโมงแล้วมันขายแล้วทุกคนนี่ไงทุกคนเขาก็จะขายเป็นก๊อตจินะครับผมราคาหกร้อยเพชรเท่านั้นแต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะซื้อได้แบบทีเดียวเลยนะครับจะต้องไล่ซื้อก่อนหรือเปล่าผมก็ไม่มั่นใจเดี๋ยวดูก่อนนะ เออกดไอเทมที่ต้องการ ทั้งหมดแล้วกดซื้ออ๋อแสดงว่ามันจะต้องซื้อ อ๋อนี่ครับมันเลือกแบบนี้ได้นะแต่ผมก็ยังไม่เข้าใจกติกานะครับผมเราก็มาอ่านกันดีกว่าเขาก็บอกว่าไอเทมระดับเทพในราคาที่เป็นไปไม่ได้แล้วรอคุณอยู่บนสวรรค์เอออันนี้ช่างแม่งเหอะไม่สนใจนะครับผมช่วงเวลานี้ก็รู้แล้วด้วยพรจากพระเจ้าโอ้โหโม้จริงๆได้รับส่วนลดนะครับผม สี่สิบเปอร์เซ็นต์ คุณต้องซื้อไอเทมอย่างน้อยหนึ่งชิ้นในแต่ละชั้นอืมปลดทีละชั้นนะครับผมผมว่าแล้วมันไม่กินเราน้อยๆหรอกนะมันกินเยอะนะครับผมคุณจะได้รับพรมากกว่าเป็นไอเทม rare คือผมอ่านมั่วปะเนี่ยแต่เอาง่ายๆทุกคนซื้อไปเรื่อยๆแล้วคุณจะได้ลดถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นก็คือคุณต้องซื้อขั้นแรกตรงนี้ก่อนแล้วคุณก็ไล่ไปอุ้ยอุ้ยโอ้โหนี่มันปีกกระดูกไม่เอาไม่ได้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะจัดถึงชั้นสองนะครับส่วนส่วนชั้นสามนี่มันเป็นชุดหรือว่ามันเป็นตัวละครวะผมก็ไม่มั่นใจนะผมว่ามันน่าจะเป็นแพ็กเกจตัวละครนะครับเพราะว่ามันขายราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ใช่ป่ะทุกคน มันน่าจะเป็นแพ็กเกจนะครับ แต่ว่าอย่าไปซื้อนะ มันไม่มีตัวละครให้นะครับ มันเป็นแบบแพ็คชุดอะ ถ้าเกิดว่าเป็นตัวละครเนี่ยมันน่าจะแพงกว่านี้นะครับผม
Okay.
เอาง่ายๆว่าชั้นสีม่วงเนี่ยไม่โอเคนะครับ ชั้นที่โอเคก็คือชั้นสองนะครับ แล้วก็ชั้นแรกนี่ก็แพงอยู่นะ ชั้นสองเนี่ยปีกกระดูกแล้วกันนะ ใครที่เลงไว้นะครับ ผมเอาแน่ ส่วนก๊อตจินะครับ ใครที่ชอบสไตล์ก๊อตจิเนี่ยก็ซื้อสะสมไว้ได้เลยนะครับ ก๊อตจิตัวนี้น่าจะเป็นก๊อตจิที่เข้ามาใหม่นะครับผม สวยมากๆนะครับ แต่ราคารวมๆก็พันกว่าเพชรนะ พาบิน ฟินถึงสวรรค์ อือหือไอ้ห่านรกมากกว่ามั้ง เติมเยอะขนาดเนี้ย <laughs> ก็นะครับผม อันนี้เป็นเรื่องของสายเติมนะครับ สายฟรีอย่างเราไม่เกี่ยวนะ ผมก็ ฝากไว้คร่าวๆแล้วกัน มากลับมาที่กิจกรรมของเรานะครับ นั่นก็คือภารกิจปาร์ตี้กระดูกนะครับผม มันก็จะแจกเซลล์แบบนี้เลยนะ ผมจะเรียกมันว่าเซลล์เซลล์อะไรวะ ภาษาอังกฤษมันเป็น purple cell อ่ะ มันเซลล์ม่วงอ่ะทุกคน แต่ผมเรียกมันถ่านไฟฉายแล้วกัน เออ มันจะแจกถ่านไฟฉายให้นะครับ เป็นแบตเตอรี่ เออ นี่แหละ ถ่านไฟฉายแหละ โทเค็นถ่านไฟฉายจบนะครับผม ถามว่าโทเค็นนี้เอาไว้ทำอะไรได้ครับพี่สต็อป บอกเลยนะครับน้องๆว่าโทเค็นนี้เป็นไปได้ว่าจะเอาไว้แลกกระเป๋านะครับผม เออ บางคนก็บอกพี่มันเอาไว้แลกไอวอลเปล่า ไอวอลที่จะเข้ามาใหม่ มีส่วนนะครับผม แต่ผมคิดว่าไอวอลเนี่ยมันน่าจะเอามาขายนะ มันไม่น่าจะเอามาแจกนะครับ ส่วนชุดทางซ้ายมือเนี่ยนะ โปสเตอร์ที่เราเห็นเนี่ย ไม่ไม่ได้เอามาแจกแน่นอนนะครับผม น่าจะเอามาขายนะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ตัวนี้เนี่ย หรือว่าไอ้ถ่านไฟฉายเนี่ย โทเค็นตัวนี้นะครับ ผมก็จะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดูวิธีการใช้นะครับผม ผมเผลอกดรับไปอันนึงแล้วนะ
Okay.
คงไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยววันนี้ผมจะกดรับให้หมดห้าอันเลยนะครับ ตอนนี้กดไปก่อน คือตอนแรกนะเพื่อนๆผมก็อัดไว้ แต่ว่ากำลังจะตัดคลิปแล้วแหละ กิจกรรมมันเข้ามาพอดีเลยนะครับผม วิธีการใช้โทเค็น เดี๋ยวเรามาดูไปพร้อมๆกันเลย ตอนนี้กดรับมาแล้วนะ ผมจะมีทั้งหมดห้าโทเค็นนะครับ โอเคครับ ทีนี้เรามาดูวิธีการใช้โทเค็นแบตเตอรี่กันแบบช้าๆชัดๆ พร้อมๆกันเลยนะครับ มันจะสำคัญนิดนึงนะตรงนี้ เพราะว่าพลาดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวสต็อปจะเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆก่อน วิธีการเข้าไปเล่นนะครับผม อันนี้ซีเรียสนะครับ จริงๆก็ไม่ซีเรียสเท่าไหร่ล้อเล่นไปอย่างนั้นนะครับผม <laughs> โอเคทุกคน มาดีๆละไม่กวนละ กดเข้าไปนะครับผมที่ปฏิทิน วิธีการเข้าก็คือตรงประกาศนะครับผม นี่เห็นไหม วิธีการเล่นจะอยู่ตรงนี้เลย แต่ส่วนของปาร์ตี้กระดูกจะไม่มีอะไรให้เราเล่นแล้ว กิจกรรมที่มันหายไปไม่ต้องตกใจนะครับ เดี๋ยวเที่ยงคืนมันจะรีให้เก็บอีก โทเค็นจะเก็บได้เป็นรายวัน มากสุดวันละห้าโทเค็น เพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่ต้องไปกดดู
Okay.
ส่วนตรงกิจกรรมตรงนี้ขายของผมไม่ต้องพูดเยอะแล้วนะ มาเลยเข้ามาดูที่กิจกรรมกันเลย ไปที่ประกาศเข้าไปหน้านี้กดเข้าไป ร่วมปาร์ตี้โครงกระดูกกดเข้าไปเลย มันก็จะเป็นแบบนี้ Spine Punk Party on the Earth มาแล้วกิจกรรมนี้นะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆคิดเหมือนผมไหมว่ามันเหมือนแท็บมากๆ ของแท็บก็จะให้เลือกทีม อันนี้ก็ให้เลือกทีมเหมือนกันแต่กันผิดพลาดนะ เรามาดูกฎเกณฑ์นิดนึง กฎเกณฑ์นะครับ โอเค วิธีการเล่นเนี่ยเปิดเป็นคล้ายๆบิงโกเลยนะ ส่วนกฎ อืม สต็อปอ่านหนังสือแค่ปีละเจ็ดบรรทัด เพราะฉะนั้น สต็อปไม่อ่านนะครับ ปิดไปเลย ผมไม่อ่านแม่งแล้ว ผมลุยเลยนะครับ ผมจะเป็นหนูทดลองให้เพื่อนๆก่อน เขาจะให้เลือกทีมทั้งหมดสามทีมนะครับผม เลือกเอาเลยสีไหนที่ชอบ แต่ผมเนี่ยเอาม่วงแล้วกัน เพราะว่าคนน่าจะฮิตม่วงเยอะนะครับ กดเข้าไป ทีนี้เราก็กดเลือกไปเลย โอเคครับ ตกลงว่าจะเลือกทีมนี้จริงอะจริงดิทุกคน กดเข้าไป อ่า แล้วนี่ก็เป็นหน้าตาของกิจกรรมนะครับ มันเหมือนบิงโกนะ วิธีการเล่นเนี่ยผมรู้ละ เห็นไหมว่ามันจะมีจำนวนแบตเตอรี่บอกนะครับ มากสุดคือหก คือถ้าเกิดว่าเราจิ้มเข้าไปเนี่ย มันน่าจะหักแบตเตอรี่เราหมดเลย อย่างแรกจิ้มที่ไหนก่อนก็ได้นะครับ ผมว่าผมจะจิ้มห้าก่อนนะ แต่ว่าเห็นไหมว่าแต่ละช่องเนี่ยมันจะมีของต่างกันนะครับ เดี๋ยวเลงก่อนนะ เลงแป๊บ โอเค ผมคิดออกละ ผมเนี่ยจะเอาบัตรปืนก่อนแล้วกัน เพราะฉะนั้นผมจะจิ้มเบอร์สี่นี่ก่อนนะครับ กดเข้าไป โอเคครับเพื่อนๆ เป็นอย่างนี้จริงๆด้วย ถ้าเกิดว่าเราบิงแนวนอนเนี่ยผมก็จะได้บัตรอย่างนี้เลยนะครับ คือเอาง่ายๆมันเล่นแบบบิงโกแหละ แต่ว่ามันจะมีจำนวนบอกชัดเจนเลยว่าเราจะเอาแบตเตอรี่ไปหักลบกบหนี้กันเนี่ยยังไงนะครับผม ส่วนทางซ้ายมือมันก็จะมีเป็นบอร์ดนะครับ leaderboard นะว่าทีมไหนได้ที่หนึ่งนะครับ ส่วนทีมไหนที่ได้ที่หนึ่งก็จะได้บัตรเพชรไปอีกนะครับผม เออ ต้องเลือกทีมดีๆด้วยนะ ส่วนอันนี้เนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
Okay.
อุ้ยมันแลกเปลี่ยนแบตเตอรี่กันได้ด้วย โอ้โหแม่เจ้า มันแลกยังไงวะ เดี๋ยวผมกดดูดิ เปลี่ยน เออมันคืออะไรก็ไม่รู้นะ ผมจะไม่กดมั่วนะครับ ไอ้หนูนี่ไม่เบานี่หว่าหาอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวลองกดอีกทีนะครับเพื่อนๆว่ามันจะหักแบตเตอรี่ผมหรือเปล่า ถ้าเกิดว่ามันหักเนี่ย ตรงนี้ไม่ค่อยโอเคแล้ว เดี๋ยวกดดู ปึ๊ก
Nope.
อุ้ยไม่ลบดิ กดอีกสิ อ๋อ ผมเข้าใจแล้วครับ หน้านี้เนี่ยมันไม่ได้เอาไว้แชร์แบตเตอรี่กันนะ ขออภัยนะครับ เมื่อกี้พูดผิด มันไม่ได้เอาไว้แชร์ แล้วมันเอาไว้ทำอะไรล่ะพี่สต็อป มันเอาไว้ขิงกันเฉยๆนะครับว่าทีมไหนเจ๋งกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดว่าใครได้ที่หนึ่งเนี่ยก็ขิงคนอื่นได้อยู่แล้วปะเออทีมที่ไม่ได้ที่หนึ่งก็ขิงไม่ได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้น option นี้เอาไว้แค่โชว์เฉยๆว่าทีมฉันเนี่ยเจ๋งเออทีมเองมันอ่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมไม่ต้องไปสนใจที่เล่นได้หลักๆก็คือนี่นะครับผมเป็น Punk Mission นะครับกับ Leaderboard อันนี้ก็คือทีมไหนได้ที่หนึ่งก็ได้รางวัลไปแล้วแหละอย่างที่ผมบอกนะครับ แต่อันนี้นี่คำนวณได้เลยนะครับ ว่าคุณจะเอาไหนก่อนคุณเล็งได้เลยว่าจะเอาอันไหนก่อน ส่วนบัตรที่ผมจะเอาเนี่ยขั้นต่อไปก็คือสามกับหกนะครับเล่นประมาณนี้เลยเข้าใจนะ เล่นไม่ยากนะครับ กิจกรรมนี้ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังสงสัยนะครับคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปแล้วกันโอเคปะสำหรับกิจกรรมนี้ก็ไม่ยากเลย ประมาณนี้แหละ ส่วนกิจกรรมนี้ประตูมิติสู่ปาร์ตี้กระดูกเออพี่ทำยังไงถึงจะได้ท่าเต้นก็แค่ล็อกอินนะครับวันที่สิบหกพฤษภาแล้ววันที่สิบหกพฤษภานี้นะครับผมเขาก็จะทำการอัปเดตเงินอะไรอย่างเงี้ยนะให้คูณสองทั้งหมดเลยอย่างที่เพื่อนๆเคยร่วมเล่นกิจกรรมธีมกันนะครับผมแล้ววันนั้นโทเค็นกะโหลกสีม่วงก็จะมาด้วยแต่กิจกรรมนี้ถามว่าได้ทุกคนไหมได้ทุกคนนะครับเพียงแค่ล็อกอินเข้ามาก็ได้เลยท่าเต้นนี่เลยสี่ท่านี่เลยผมก็โชว์ไปเลยนะครับผมเพราะว่าทางเพจเขาก็เอาวิดีโอนี้มาแชร์แล้วเป็นไงครับเพื่อนๆสนใจท่าไหนกันบ้างดูไว้ก่อนนะจ๊ะส่วนตัวผมนี่จะเอาท่าผิวไหวดุจสายน้ำเลยครับที่มันโยกย้ายสายสะโพกเนี่ยเออเนี่ย น่าจะเป็นท่านี้แหละ ส่วนท่าอื่นนี้ยังไม่ได้มองไว้นะครับผม แค่ล็อกอินคุณก็ได้แล้วง่ายมากๆนะครับ และนี่ก็ยังเป็น basic แบบเซิร์ฟๆนะครับที่เขาเอาเข้ามานะมันเล็กน้อยมากจริงๆมีเยอะกว่านี้นะครับสำหรับธีมปาร์ตี้กระดูกนะครับผมอดใจรอกันได้เลย
โอเคครับทุกคน
วันนี้มาเร็วไปเร็วหน่อยนะครับผมกลัวเบื่อขี้หน้า <laughs> ล้อเล่นนะครับ แต่จริงๆนี่คุณอาจจะเบื่อผมก็ได้นะครับ ถ้าผมกวนตีนจัดอะทุกคนต้องขออภัยนะครับ ถ้าเกิดว่ากวนเกินไปหน่อย โอเคเพื่อนๆ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปที่ผมทำอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย แต่ว่ากิจกรรมนี้มีอัพอีกเยอะมาก จริงๆนี่ผมก็พยายามทำให้มันดูสนุกนะครับผม จริงๆผมไม่ใช่คนตลกนะทุกคน บอกให้ผมผมโหดนะเว้ย เออ ผมโหดนะดู rank ผมดิ rank แดง แล้วดู rank สี่สี่ผมดิ แดงสองดาว ผมไม่โหดได้ไง เออ บอกว่าผมยิงไก่อะไรอย่างงี้ โอ้โห ด่าผมด่าในเกมไม่ใช่แล้วนะครับผม อันนี้ดราม่าส่วนตัวนะครับผมโดนเด็กด่าในเกมมาทุกคนเฮ้ยเจ็บใจจริงๆ ฝากไว้ก่อนเถอะ อ่ะ เอาเป็นว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วกัน แต่ถ้าเกิดว่ามีกิจกรรมอะไรอีก เดี๋ยว Stop เอามาอัปเดตอีกนะครับสำหรับคนที่รอโทเค็นสีม่วง ผมจัดให้แน่นอนวันที่ สิบหก เจอกันอีก สาม วัน วันนี้วันที่ สิบสาม เจอกันนะจ๊ะในวันที่ สิบหกพฤษภาคมวันนี้ Stop ไปก่อนนะครับ bye bye